วัสดีจ้า
จ้า
พี่น้องป้องปายญาติสนิทมิตรสหาย
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากพี่น้องพา
คุณแม็กไปเดิมเหมือนเดิม <laughs> คุณแม็กกำลัง สนุกอยู่ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายญาติสนิทมิตรสหาย ท่านผู้ชมที่น่ารักและคิดถึงทุกท่านทุกคนเลยจ้ะเด้อตอนนี้อยู่กับช่องยายแมวปากแดงจ้า ก็ไม่มีอะไรมากพี่น้องก็พา น้องหมามาเดินเหมือนเดิมแหละคุณแม็ก <laughs> เพื่อฤดูใบไม้ร่วงวันนั้นที่ถ่ายไม่ได้สะใจพี่น้องวันนี้ก็เลยว่าจะ ถ่ายเก็บมาไว้อีกเด้อพี่น้อง แบ่งพี่น้องได้รับชมกันอีกเด้อพี่น้อง <laughs> ยายแมวบ้าเดินฤดูใบไม้ร่วงนี่นะ มันสวยงามจริงๆนะพี่น้อง ตามยายแมวไปเด้อจ้า สีแดงสวยเลยอะ <laughs> ฝนก็กำลังจะตกเด้อเนี่ยเมฆ ครึ้มเชียว ไปลูกไป ฝนก็กำลังจะตก เห็นไหมพี่น้องมันสวยอยู่ด้วยนะ <laughs> ดูต้นนี้ใบร่วง สวยงามเลยอะ เห็นกระต่าย เห็นกระต่าย ตะวันก็ใกล้จะตกดิน บ้านในป่าเด้อพี่น้อง ปกติก็จะพาคุณแม็กเดินไปทางโน้นแต่วันนี้ จะไปทางนี้ มีหลายทางที่จะต้องเดินพี่น้องเอ้ย หลังบ้านยายแมว บ้านหลังนี้เขาสร้างใหม่ เครื่องบินอีกลำหนึ่งโน้น ฝนกำลังจะตกแล้วจ้า ไป วันนี้เอากล้องมาถ่ายจ้า <laughs> ถ้าบางครั้งเปลี่ยนกล้องเร็วก็ขออภัยเด้อพี่น้อง มือใหม่สมัครเล่นเด้อพี่น้องเลย มือใหม่หัดถ่ายเด้อนี่ ใกล้จะร่วงหมดแล้วบางต้น ป่าในเมืองนะออสเตรเลียนะ <laughs> ก็ยังเป็นป่าอยู่เด้อพี่น้อง อากาศใกล้จะมืดวันนี้ไม่หนาวมากเด้อพี่น้อง ชมไปทั่วคุณแม็กค่อย ทำอะไรลูกฮะ คุณแม็กทำอะไรวะ เด้อพี่น้องคลิปนี้ใช้ชื่อคลิปว่าคลิปลองกล้องเด้อพี่น้องเด้ออย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ <laughs> ลองไปทั่วพี่น้อง ใกล้จะมืดแล้วว่ามันจะเป็นยังไงเด้อพี่น้องกล่องยายแมวจะใช้ดีไหมเนี่ยลูกอดสาซื้อให้เด้ <laughs> ต้องใช้ให้คุ้มเด้ <laughs> ต้องใช้ให้คุ้มนะจ๊ะพี่น้อง แม็ก say hello everyone สิลูกเร็ว Come on ลูก come on เสียงเครื่องบิน คลิปลองกล้องเด้อพี่น้องคลิปลองกล้อง <laughs> ว่ามันจะสั่นสะเทือนขนาดไหน <laughs> ต้นนี้ยังไม่เหลืองยังไม่ร่วงเลย ถ้าแถวนี้ร่วงเหลืองก็จะสวยเหมือนกันเด้ทั้งแถวเลยพี่น้อง เดี๋ยวให้เขาเหลืองจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบเด้อตรงเนี้ย มองไปสวยเชียว ไปทางนู้นก็ทางด่วนเลยพี่น้องไปทางนั้นน่ะ ยังเป็นป่าอยู่เลย บรรยากาศฝนจะตกเด้อนี่ Come on ลูก จะมืดละ มืดเร็วนะหน้าหนาวนะ ห้าโมงเย็นก็มืดแล้ว วันนั้นถ่ายไม่สะใจเลยใช้มือถืออะ วันนี้ลองใช้กล้องล้วนๆเด้อพี่น้อง คลิปลองกล้องได้นี่ <laughs> จะเป็นยังไงเนาะ จะพอซื้อมาใช้ไหมพี่น้อง <laughs> มันจะชัดไหมนี่ลองดูเด้อพี่น้องเด้อ ระบบกันสั่นด้วยเนี่ยยายแมวเดินจูงคุณแม็ก คุณแม็กก็แข็งแรง ก็สั่นอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> สวยไหมพี่น้องเอ้ย ใกล้มืดละ คือมืดแล้วจ้าเหนื่อยอยู่เด้อจ้าเด้อ โอเคจ้าพี่น้อง เหนื่อยจ้า เดินออกกำลังกายเลยพี่น้อง น้อง ยายแมวก็จะขอ ปิดคลิปไว้ตรงนี้เด้อจ้าเด้อ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เด้อพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อยายแมวเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ช่องยายแมวปากแดงด้วยเด้อจ้าเด้อ รักมากมายทุกคนจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า
If ever I had a video, would you dance in it? Would you dance in it, in it? Oh, sunshine.
สวัสดีจ้าพี่น้องป้อง เอฟ ซีที่น่ารักและคิดถึงทุกท่านทุกคนเลยจ้าพี่น้อง มันสวยงามอีหลีเด้อพี่น้องก็เลยว่าอยากจะไปเก็บภาพ <laughs> พาคุณแม็กไปเดินพี่น้อง เราจะไปทางไหนกันดีลูก
They said
สวัสดีจ้าไม่มีอะไรมากพี่น้องพา สวัสดี